เปิดวาร์ปโจธนจักรว่าที่คุณหมอสุดหล่อลูกพี่ลูกน้องของมิวนิษฐา ทั้งหล่อทั้งเก่ง perfect สุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับว่าที่คุณหมอ โจธนจักร ลูกพี่ลูกน้องของมิวนิษฐา ที่หลังจากเรียนจบด้านวิทยาศาสตร์ จาก University of British Columbia ล่าสุดชิมลางงานละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา ที่ทำให้สาวๆกรี๊ดกันค่อนเมือง โจธนจักรเป็นนักเรียนนอกโปรไฟล์ดี ลูกชายของคุณหมอศัลยกรรมความงามชื่อดังของเมืองไทย นายแพทย์ชลทิศ ที่ปั้นหน้าดาราให้สวยหล่อเป๊ะปังมาแล้วทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้ นอกจากจะเป็นคุณหมอแล้วยังมีความสามารถพิเศษเล่นมายากล และงานบาร์เทนเดอร์ดีกรีความหล่อการันตีด้วยรางวัลรองชนะเลิศเวที GQ Man 2016